เอ๊ะ นี่คุณน่ะใช่ผมหมายถึงคุณนั่นแหละกดไลค์คลิปนี้หรือยังถ้ายังไม่กดก็ฝากกดให้หน่อยนะกดซับด้วยขอบคุณจ้า เอ้ยน่าเบื่อจังเลย วันนี้ไม่มีอะไรทำเลยเหรอวะเนี่ย ง่วงก็ง่วง เราขึ้นไปนอนดีกว่าเว้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานอีกแล้วเซ็งจริงเลยโอเค รีบนอนดีกว่าในเมื่อมีอะไรทำก็นอนเลยดีกว่านะจะได้ไม่เสียเวลานะพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าอีก โอเค เอ๊ะ เมื่อกี้มันเสียงอะไรอะ ทำไมอยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ท่านผู้ชมเหมือนมาจากหลังบ้านเราเลย เอ๊ะ นั่นไง อะไรอะ ทำไมตรงรูปปั้นนั้นติดไฟด้วย ไม่รู้นะเราต้องรีบไปดูหน่อยแล้วกันโอเคโอเค ไหนดูซิรู้สึกว่าจะอยู่หลังบ้านหรือเปล่านะโอเคตรงนี้ใช่ไหมนี่ โอ้รูปปั้นน้องเหมียวของเราโอ้โหนี่เป็นรูปปั้นประจำหมู่บ้านเลยนะเนี่ยทำไมมันถึงพังยับเยินอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะว่าแต่อันนี้คืออะไรกันเนี่ย เอ๊ะดูสิเฮ้ย นี่มันอะไรอะ เป็นรูปทรงเหมือนนาฬิกาเลยนะ โอ้แล้วมันอยู่ตรงนี้วะเนี่ย ของใครอะมีใครทำหล่นไว้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ ไม่รู้เหมือนกันนะเอาเป็นว่าลองดูหน่อยไหม ลองเก็บดูหน่อยดีกว่านะครับผมโอเค ปึ๊บเฮ้ย เฮ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ยเดี๋ยวนาฬิกามันอยู่ในบนแขนผม เอ๊ะ มันรู้สึกแปลกๆอ่ะมันคือนาฬิกาอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองกดดูหน่อยนี่ปึ๊บเฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะเฮ้ยทำไมผมไฟลุกโอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยว ทำไมผมกลายเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยโอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วแล้วผมจะออกตรงนี้ไงโอ้โอ้ยโอ้ยโอเคเดี๋ยวก็ใจเย็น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 อะไรมันเนี่ยอุ้ย เฮ้ย อะไรอะเหมือนพลังเอเลี่ยนเหรอคือมันก็เจ๋งนะแต่ว่าผมก็อยากกลับเป็นร่างคนเหมือนเดิมอะแล้วอย่างนี้ผมจะถอดมันยังไงวะเนี่ยโอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วย เอ๊ะ เมื่อกี้มัน เสียงอะไรนะ เหมือนมีคนมาเคาะประตูเลยนะโอเคเดี๋ยวลงไปดูดีกว่าโอ้ยเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นกันวันนี้โอ้ยมึนหัวหมดเลยเว้ย ทำไมรู้สึกจำอะไรไม่ค่อยได้เลย โอเคไหนดูซิเฮ้ใครเคาะประตูอยู่นั่นแหละเออพอแล้วครับมาแล้วครับ ใครอะ เฮ้ไม่ใครกันเนี่ย สวัสดีครับลุงเป็นใครเหรอครับเนี่ย
เฮ้ย แก ส่งของของฉันมาซะ ไม่งั้นแกตาย
เฮ้ ตายเลยเหรอโอ้โห ใจเย็นครับลุงใจเย็นก่อนเราคุยกันได้นะฮะ ว่าแต่ของลุงมัน คืออะไรเหรอครับ
ก็ไอ้นาฬิกานั่นไงที่อยู่บนแขนของแกน่ะ
เอ๊ะอ๋อไอ้นาฬิกาเนี่ยเหรอ <laughs> คือผมก็อยากจะถอดให้อยู่นะครับแต่ว่า อืมมันก็พูดยากครับคือเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่ที่ผมพบเครื่องบินไอ้ประหลาดแต่ว่าเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆก็คือมันถอดไม่ได้ครับนะคุณอยากได้คุณก็มาถอดไปดีผมจะทำไงเนี่ย
เอออย่างนั้นเหรอถ้ามันถอดไม่ได้ถ้าอย่างนั้นแกตามฉันมา
เฮ้เดี๋ยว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 ลุงเดี๋ยวลุงจะรีบไปไหนอ่ะคือนี่ลุงจะพาผมไปไหนเนี่ย
เออนะแกตามมาเดี๋ยวก็รู้เอง
แล้วเออเออโอเคครับแต่อย่างน้อยผมขอรู้ชื่อลุงไว้ก่อนได้ไหมอ่ะ
อ๋อฉันชื่อแม็กเทนนิสันแต่แกเรียกฉันว่าปู่แม็กก็ได้
Okay.
อ่าเออโอเคครับผมก็ได้ฮะผมไปกับคุณก็ได้ครับผมนะพาผมไปทีแต่ก่อนอื่นเลยนะครับลุงลดปืนลงก่อนดีกว่าฮะคือผมรู้สึกไม่ค่อยปลอดใจเท่าไหร่ ผมไม่หนีหรอกฮะ
อ๋อ ได้งั้นตามใจแก ตามมา
อ่า โอเคครับผมได้ฮะ เฮ้ยจะถึงยังวันนี้ เฮ้
อ้าว นั่นแหละข้างหน้าเดินเข้าไปอยู่ในเครื่องนั้น
เฮ้ นี่มันเครื่องอะไรเหรอครับปู่แม็กฮะมันคือเครื่องอะไรครับเนี่ย
ไม่ต้องสนใจหรอกมันเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงจากต่างดาวนะ
ฮะต่างดาวเลยเหรอโหบนโลกนี้มันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยคือผมจะไม่ตายใช่ไหมฮะลุง
โอ้ยไม่ถึงตายหรอก
อ่าอ่าอ่าโอเคครับผมได้ฮะไม่ถึงตายก็ได้ครับผมเฮ้ยมันมีอะไรบอกแล้วมีอะไรแปลกๆแต่เจอเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาดละโอเคก็ได้ถ้างั้นแล้วก็เฮ้ยไปดูสิมันจะพาเราไปที่ไหน เฮ้ย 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 เฮ้ยเมื่อกี้มัน <laughs> อะไรกันวะเนี่ยโอ้โหไม่อยากเชื่อเลยนี่มันคืออะไรกันก็ไม่รู้นะโอเคว่าแต่เฮ้ย ที่นี่มัน
อ่า
ที่ไหนกันวะเนี่ย
มาถึงจนได้ที่นี่น่ะคือฐานหลักของช่างประปา ฉันจะพาแกมาถอดไอ้นาฬิกาเนี่ยที่นี่
เฮ้ ช่างประปางั้นเหรอนี่คุณจะพาผมมาซ่อมท่อน้ำเหรอวะเนี่ยฮะ
เอ้ย
เฮ้ย
บ้าหรือเปล่าพวกเราอ่ะคือองค์กรพิทักษ์จักรวาล เอาละตามฉันมา ฉันจะพาแกไปหาชาย
เฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่างว่านก็ได้ครับจะต้องไปทางไหนล่ะครับเนี่ย
สักครู่นะเฮ้ยชายคนนั้นอยู่ที่ไหนอะ
อ่าเออตอนนั้นน่าจะไม่อยู่ครับน่าจะออกไปหาอะไรกินข้างนอก
อ๋อ ได้ขอบคุณมากเอาละ
หึ
งั้นพวกเราคงต้องรอกันสักประเดี๋ยว
เอ๊ะทำไมล่ะครับ
ก็ชายคนนั้นไม่อยู่น่ะตอนนี้เหมือนเขาจะออกไปหาข้าวกิน
เอ๊ะเออโอเคครับก็ได้ฮะ ชายคนนั้นอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยใครกันวะเนี่ยเฮ้ยไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคครับคุณบอกให้รอผมก็รอนะฮะ เฮ้ยแต่รอนานๆมันก็อาจจะบั่นทอนหัวใจเหมือนกันนะครับเนี่ย
อย่าให้นานเกินไปเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
เอออะไรครับเนี่ยเออโอเคโอเค โอเค เฮ้ เดี๋ยวนี่มันเสียงอะไรอะเกิดอะไรขึ้น
เออแย่ละมีผู้บุกรุก
เฮ้ผู้บุกรุกกันเหรอแล้วพวกมันบุกมาทำไมอะ
พวกมันคงต้องการมาชิงนาฬิกาของแกนะ
เฮ้นาฬิกาที่แขนผมงั้นเหรอแล้วมันจะเอาไปยังไงถ้ามันถอดไม่ได้อะ
อืม ฉันก็ไม่รู้อะแต่คิดว่ามันคงเอาไปทั้งแขนเลยนะ
เฮ้เอาไปทั้งแขนเลยเหรออุ้ยบ้าไปแล้ววะเนี่ยโอเคกันไม่ได้นะคุณต้องพาผมออกไปจากที่นี่แล้ว
ได้ฉันจะพาแกหนีตามมา
โอเคผมได้ฮะเฮ้ทางนี้เหรอ
แย่ละ
อะไรเหรอครับ
พวกเราคงต้องสู้แล้วล่ะ
เฮ้อย่าบอกว่านี่เป็นทางออกอะเฮ้ยพวกนี้มันคงเป็นเอเลี่ยนเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย ไม่ได้การละถ้ากันแล้วก็สงสัยต้องเอานาฬิกาช่วยหน่อยแล้วกันเอาเป็นอันนี้แล้วกันสักตัว เฮ้ย ทำอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ละโอเคมาเฮ้ยปู่สู้ผมก็สู้ละนี่นะมันอันนี้มันทำอะไรได้อะโอเคไม่รู้เหมือนกันนะเอานี่ไปกินนี่นะ นี่นะ โอเคใจเย็นใจเย็นเอานี่ไปกิน เฮ้ย เหมือนนี่ใส่น้ำแข็งได้นะเฮ้ยไอ้นี่มาเป็นฝูงเลยเว้ยมานี่เอาไปกินนี่หมูยิงได้เหมือนกันนะเว้ย เฮ้ยเอเลี่ยนตัวนี้มันเจ๋งจริงๆเว้ย นี่ เอ้ยโอเคสวยสวยนี่นะนี่นะ แรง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 เอ้ยโอ้โห ฐานมันไม่พังได้ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวได้หมดจะหมดแล้วสายปูยิงแม่นมากแม่ใครวันนี้มันพึ่งได้จริงเว้ยพึ่งได้จริงเลยเอาไปกินนี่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 หมูผมเปิดไอวอลก่อนเปิดไอวอลเปิดไอวอลโอเคอุ้ยสุดท้ายยังยังอีกฮะโอเคข้างบนมีเหรอเยอะจังเลยแกนี่นะเอาไปกิน
Okay.
เฮ้ยอย่า นี่นะนี่นี่นี่โอ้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 ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โอ้แต่ผมแข็งมากนะผมรู้สึกผมแข็งมากนี่แกไม่เท่าไหร่หรอกจะมาเอาทำไมนาฬิกานะไปยืมเพื่อนเอาไม่ได้หรือไงมันโถเอ้ย โอเคหมดยังปูผมว่าน่าจะหมดแล้วนะโอเคอุ้ยยังเหลือเลยตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่นะแหมมันหลบอะไรนี้ฮะนี่นะ
โอ้ หมดแล้วล่ะ
มาดิมาดิแน่จริงก็มาดิ โอเคเดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยปูระวังปูระวังผมเองนี่นี่นี่โอเค โอเคครับปู
โอแกก็ใช้ได้นี่หว่า
แน่นอนครับปูระดับนี้แล้วผมเก่งด้วยว่าแต่แล้วเราจะเอาไงกันต่อครับ
ฉันว่าที่นี่มันคงอยู่ไม่ได้แล้วล่ะเราคงต้องหนีไปที่อื่นก่อน
นี่นะครับอ่ะโอเคได้ผมแล้วคุณจะพาผมไปไหนฮะเนี่ย
ตามฉันมา
โอเคครับผมเข้าไปแล้วครับแต่ผมเข้าไม่ได้อะว่าจะเมื่อไหร่ผม เฮ้ยโอ้โหถึงมาได้ทันเวลาพอดีโอเคผมตอนนี้เข้าได้แล้วฮะไปฮะ
เข้ามาเลย
ใจเย็นไปทางไหนฮะนำเลย ทางนี้เหรอเฮ้ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่เหรอยานอวกาศว่าแต่นี่คุณขับเครื่องบินเป็นด้วยเหรอครับเนี่ย
โอ้ยแกดูหน้าฉันนี่ดูประสบการณ์ซะก่อน
โอ้ประสบการณ์นี่คุณมีอะไรบ้างฮะ
ขับตก2 ครั้ง อ๋อฉันล้อเล่นนะ
โอเคผมไว้ใจคุณฮะยังไงคุณก็น่าจะพาผมไปส่งได้แน่นอนใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ
ไปงั้นเรารีบไปกันเถอะครับไปรีบไปกันเถอะ โอเค เฮ้ยเขายังชั่วหน่อยนะมาคนมากประสบการณ์ก็อย่างนี้นี่เอง เย้ เอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้มันเสียงอะไรอะ
เออฉันคิดว่ายานเราน่าจะโดนยิงนะ
เอ๊ะเดี๋ยวนี่มันยังไม่ทันอะไรเลยนะ
เอานะไม่เป็นไรฉันจะพาแกไปส่งให้ถึงบ้านเอง
โอเคผมงั้นเรารีบไปเลยดีกว่าโอ้โหโถถังจะรอดไหมวันนี้
346 minutes later.
เฮ้ยโอเคสุดก็ถึงบ้านสักทีนะปู่โอ้ยก็จะถึงเฮ้ยเข้าไปพักผ่อนดีกว่าเตียงน้องจ๋าพี่มาแล้ว เฮ้ยโอเค
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
เอ๊ะ นี่แกเป็นใครวะเนี่ยแล้วแกเข้ามาอยู่ในบ้านฉันได้ยังไง
ไม่สำคัญว่าฉันจะเป็นใครและมาทำไมแต่แกต้องส่งนาฬิกาของแกมาให้ฉัน
เอ๊ะนาฬิกาอีกแล้วเหรอเฮ้ยวันนี้คนเป็นบ้ากับนาฬิกาวะเนี่ยนี่ปูช่วยผมด้วยอะ เฮ้ยเอ้า ปูหายโอ้ยตายแล้วตายละเฮ้ยโอเคแต่แก เอาแกก็มีนาฬิกานี่แล้วแกจะเอาของฉันไปทำไมวะเนี่ย
อืมไม่รู้สิของฉันมันเก่าน่ะอยากได้ของใหม่ ฉันอุตส่าห์ส่งเอเลี่ยนไปหาแกถึงฐานช่างประปาแต่สุดท้ายฉันก็ต้องกลับมาสู้เอง
โอ้นี่แกเองเหรอ นี่แกนี่มันเลวใช้ได้เลยวะเนี่ย เฮ้ยแล้วเอาไงอ่ะคือฉันก็ถอดไม่ได้แล้วฉันก็คงไม่ให้แกหรอกนะแกดูเป็นคนชั่วร้ายอะนะ
เหรอถ้างั้นคงต้องชิงมาสินะ
เฮ้ยชิงงั้นเหรอ โอเคได้งั้นเอ้ยนู่นอะไรอ่ะนู่นอะไร ไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว โอเคโอเคดีดีกว่าท่านผู้ชมผมว่าโอ้โหนี่มันเรื่องบ้าอะไรก็ไม่รู้นะ
เอ๊ะ
อะไรวะเนี่ย
อย่าหนีนะ
เอ๊ะ
ฮึถ้างั้นแล้วก็
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวการแล้วเดี๋ยวการแล้วงั้นก็ขอตัวดีๆหน่อยละกันยาย เฮ้ย รู้ละอันนี้นี่ใส่หน่อยละกันโอ้โหรู้สึกใช้สายฟ้าได้นะโอเคมานี่มานี่นี่นะเอาไปกินตีนี่นะนี่โดนไปซะแกไม่รอดแน่แก
ส่งมา
มานี่ช็อตช็อตนี่ช็อตโอ้โหช็อตได้นะช็อตได้ช็อตได้โอเคโอเคมันจังหวะนี้ต้องเอาซะหน่อยแล้วมานี่กินนี่นี่นี่เอาช็อตไปช็อตไปมันต้องเหมือนมันต้องชาร์จด้วยนะโอเคผมว่าผมต้องชาร์จต้องชาร์จชาร์จโอเคชาร์จแล้วก็ปล่อยพลังนี่ เป็นไงล่ะโดนซะบ้างจะได้รู้โอ้โหตั้ง ice wall ท่านผู้ชมตั้ง ice wall ตั้ง ice wall โอ้โหแต่ว่าผมขึ้นไม่ได้ ice wall แกตั้ง ice wall มานี่หนีไปไหนนี่แหละช็อตไป เฮ้ยตายทีเถอะนี่ไม่ตายด้วยไม่ตายด้วยมันแข็งจริงไหมท่านผู้ชมแข็งจริงนะแข็งจริงนี่นะนี่ โอเคตายยังตายเถอะพี่อุ้ยนิดเดียว ผมจะใช้ก่อนโอเคแล้วก็ปล่อยพลังครั้งสุดท้ายไอ้เอาไปกิน มานี่นี่นะตายซะ อุ้ย yes ในที่สุด สามารถเอาชนะมาได้แล้ว โอ้ยก็จะได้นะ เฮ้ยเมื่อกี้มันใครกันมาเนี่ยทำไมถึงมีนาฬิกาแบบเราด้วยแต่ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเอากลับบ้านก่อนแล้วกันเว้ย เฮ้ยมันเรื่องบ้าเลยวะเนี่ยโอ้ผมก็ว่าผมอยู่บ้านของผมดีๆนะนี่มันเกิดเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ โอเคช่างมันกลับกันดีกว่า เฮ้ยนาฬิกาว่าดีก็บางทีก็ไม่ได้ดั่งใจแต่บางทีก็ได้ดั่งใจจริงๆเว้ยโอเคกลับบ้านดีกว่าเหนื่อยแล้วเว้ย โอเคเอ๊ะ เอ้าปู นี่ไงเจอแล้วโอ้โหปูหายไปไหนมาเมื่อกี้ฮะโอ้โหพอเจอเอเลี่ยนแล้วหนีเลยนะ
โอ้ยฉันไม่ได้หนีไปไหนซะหน่อยฉันไปตามคนมาช่วยแกต่างหาก
เฮ้ตามคนมาช่วยเหรอครับ แล้วว่าแต่ไหนล่ะคนที่มาช่วยอ่ะ
นี่เลยขอแนะนำให้รู้จักกับแอสมัส
เฮ้แอสมัสจริงงั้นเหรอหรือว่านี่จะเป็นชายผู้นั้นที่ปู่บอกอ่ะ
เฮ้ยสวัสดี ฉันนี่แหละแอสมัสผู้ที่สร้าง Omnitrix ที่แกใส่อยู่นั่นแหละ
เฮ้ย นี่เหรอครับผู้สร้างโอ้สวัสดีครับผมสวัสดีฮะ แล้วเขามาทำไมเหรอครับเนี่ย
เขาก็จะมาช่วยแกถอด Omnitrix ออกยังไงล่ะ
Okay.
เฮ้ยขอที่เหรอครับดีเลยดีเลยงั้นช่วยด้วยครับผมนะผมไม่อยากโอ้ยใส่ไอ้นี่แล้วมันถอดไม่ได้เวลานอนลำบากมากเลยฮะ
เฮ้ยโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะช่วยแล้วกันนะแต่รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงขอ3 วิ
3 วิครับโอเค1 2 3เฮ้ยเฮ้ยหลุดไปแล้วเย้หลุดพ้นสักที
อ๋อใจแม็กอ่ะนี่ของแก
เฮ้ยอ๋ออันนี้เป็นนาฬิกาของปู่ใช่ไหมโอเคครับผมขอบคุณมากฮะที่มาถอดให้
อ๋อไหนฉันขอลองของหน่อยสิ
เฮ้ยลองเลยเหรอปู่ เฮ้ย โอ้โหเหมือนเป๊ะเลย อย่างนี้เลยเป๊ะ
โอ้คิดถึงสมัยหนุ่มๆเลยแอดมัส
เออก็ว่างั้นแหละแม็ก
โอเคผมขอบคุณมากนะขอบคุณทั้งสองคนนะผมนะโอ้ยโอเคครับผมถ้าหมดธุระแล้วก็ยินดีนะครับยินดีที่ได้เจอฮะแต่ว่าคุณช่วยออกจากบ้านผมก่อนเถอะฮะไม่งั้นเดี๋ยวบ้านผมไหม้ก่อนนะ ในสุดก็รอดแล้วเว้ย โอเคผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับตอนแรกในวันนี้เป็นไงบ้างครับผมนะก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับก็เป็นซีรีส์ใหม่ที่แบบว่าไปตะลุยในเรื่องราวต่างๆนะครับผมนะใครอยากให้ผมแบบไปเจออะไรหรืออะไรแบบไหนสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะพาไปดู
<chuckles> ใช่แล้ว เหมือนเป็น comic นะแต่ว่าเราเอาแต่งเนื้อเรื่องกันใหม่ขึ้นมา
<laughs> อะไรประมาณนั้น ประมาณนั้นนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ผมคุณเบอร์ซีขอบคุณข้าวขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันนะส่วนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปจ้าบ๊ายบาย
ใช่แล้ว บายครับบายครับ